ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้จะมารีวิวก่อนดัดแปลงงานลูกค้านะครับตัวนี้เป็น mic stand Adonis AMX ไฟว์ นะครับตัวนี้เพื่อนสมาชิกส่งมาให้ทำการ เพิ่มไฟแสดงสถานะการ TX นะครับเพราะว่าเดิมๆเนี่ย ตัวของไมค์เขาจะไม่มี ไฟแสดงการทำงานนะครับก็ อาจจะคีย์ค้างหรือ อกดส่งโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับก็เดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานกันก่อนนะครับตัวนี้ ดัดแปลงเรื่องระบบไฟมาแล้วนะครับไม่ต้องใส่ถ่านนะครับก็ ตัวนี้แก้ไขเรื่องไฟมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา ทดสอบการทำงานกันก่อนนะครับ เสียบสายใช้กับ ไอคอม สองพันสอง นะครับ อัพได้ปกตินะครับ ดาวได้ปกตินะครับ TX ได้นะครับ ล็อกโอเคนะครับเสียงออกปกตินะครับ ตอนนี้ไม่มีไฟแสดงสถานะการทำงานนะครับก็เดี๋ยวจะ ใส่ไฟ แอล อี ดี ให้นะครับ ก็ที่คุยกันไว้ก็คือจะประมาณตรงนี้นะครับใส่ตรงนี้นะครับใต้ สัญลักษณ์ ของ Adonis ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวอย่างไรแล้วติดตั้งเรียบร้อยนะครับ จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกหนึ่งรอบนะครับก็คงมีเท่านี้ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้จะมารีวิวก่อนส่งงานคือลูกค้านะครับตัวนี้เป็น Adonis AMX ไฟว์ นะครับก็ตัวนี้เพื่อนสมาชิกส่งมาให้ทำการเพิ่มไฟแสดงสถานะการ TX นะครับซึ่ง AMX5 ไม่มีตรงส่วนนี้นะครับแล้วก็เพิ่มเติมคือสวิตช์ ปิดเปิดการทำงานนะครับ on off นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานกันนะครับว่าหลังจากที่ดัดแปลงแล้วเรียบร้อยเป็นเช่นไรบ้างนะครับตัวนี้จาก ที่รับมานะครับตัวนี้ใช้ไฟจากเครื่องเลี้ยงเรียบร้อยนะครับเสียบสายใช้กับ ไอคอม สองพันสอง นะครับตัวนี้ครับ เช็ค up down นะครับ เช็ค up นะครับ เช็ค down ครับปกตินะครับ ตอนนี้ TX ไม่ได้นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดสวิตช์ด้านล่างนะครับอ่าเนี่ยนะครับ จะ TX ไม่ได้นะครับ ก็ถ้าเราจะใช้งานนะครับก็ เลื่อน สวิตช์นะครับ dip switch มาทาง on นะครับ แล้วก็ สั่ง TX ได้นะครับ มีไฟแสดงสถานะการทำงานนะครับอ่านะครับ ทั้งในส่วนของ พี ที ที แล้วก็ พี ที ที lock นะครับ นะครับ ก็เดิมทีนะครับตัวนี้เขาจะไม่มีฟังก์ชันนี้นะครับเวลาคีย์ค้างหรืออ่า เผลอ ไปแตะสวิตช์นะครับมันก็จะล็อกแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าสวิตช์ตัวนี้อ่อนอ่อนมากนะครับ เบามากนะครับ ก็จะทำให้คีย์ค้างได้นะครับตอนนี้ก็ มี safety ขึ้นมานะครับ มีไฟโชว์ให้เห็นนะครับว่า TX ค้างนะครับ แล้วก็ safe ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งก็คือสามารถปิดการทำงานได้ตรงนี้นะครับ คือเลื่อนเป็น off นะครับ จะไม่สามารถส่งออกได้นะครับ ตรงนี้นะครับ การ off switch up down ยังทำงานได้ปกตินะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ เท่าที่ทดสอบการใช้งานนะครับ ฟังก์ชันที่เพิ่มเข้าไปก็ใช้งานได้เป็นปกตินะครับ ก็คงมีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ